ดาวออกครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูชมชุดเดิมนั่นแหละนะ อันนี้ต้นสวยนะออกลูก โอ้ย งอนี่เนี่ย ถอยถอยถอยลูก สวยนะตัวนี้ ฟอร์มสวยนี่เป็นโชกุนนะครับผม ตัวนี้เป็นชมพูนะ สวย ตัวนี้สีแดงครับผม ตัวนี้ก็ออกชมพูหน่อยๆนะบานหลายวันก็เลยซีดไปหน่อย ชุดนี้นะครับผมให้เสียเวลานะ5ต้น380 บาท รวมค่าส่งทุกอย่างต้นใหญ่นะชุดนี้5ต้น380 บาทไม่แพงถูกๆเอง เอาไปเลี้ยงเอาไปแต่งฟอร์มแล้วก็เราจะได้ดูดอกที่สวยในช่วง <laughs> ถัดไป แล้วเป็นดอกชั้นเดียวไม้เสียบนะครับผมเป็นไม้เสียบอันนี้โกลเด้นเยียอันนี้บานหลายวันก็เลยช้ำไปหมดแล้ว ตัวนี้ขวดใหญ่ สองตัวนี้ รวมส่งก็270 บาทนะสองตัวนี้เพราะตัวนี้มันต้นใหญ่หน่อย รวมส่ง270 บาทสองต้นนี้ชุดนี้5ต้นนะครับผม380 บาทนะเท่านี้แหละครับผมครับวันนี้ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ